พาทุกคนมาดูบ้านทาวน์เฮ้าส์ทำเลจังหวัดนครปฐมที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนนครปฐมสระสี่มุมค่ะ ที่ตั้งโครงการบนถนนมาลัยแมน ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ติดถนนใหญ่ฝั่งมุ่งหน้าไปจังหวัดสุพรรณบุรี การเดินทางสะดวกค่ะ บริเวณโดยรอบโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ใกล้สถานที่สำคัญ ทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน
มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์นครปฐม
และโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา เจ็บป่วยไม่สบาย มีโรงพยาบาลกำแพงแสนอยู่ไม่ไกลค่ะ จะซื้อของใช้เข้าบ้านก็มีโลตัสกำแพงแสน และตลาดคุณาวันที่อยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนนครปฐมสระสี่มุม เป็นโครงการรูปแบบทาวน์เฮ้าส์ 2 ชั้น ที่มีฟังก์ชันรองรับการอยู่อาศัย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่ซักล้างค่ะ ประตูหน้าบ้านเปิดรับแสงธรรมชาติ ให้เข้าสู่ภายในตัวบ้าน ทำให้บรรยากาศการอยู่อาศัยอยู่สบายไม่อึดอัดค่ะ ชั้น 1 เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะเป็นมุมนั่งเล่นรับแขก วางโซฟาขนาด 2 ที่นั่งได้กำลังพอดีค่ะ ต่อเนื่องเข้าไปด้านในเป็น Open Plan ที่เชื่อมต่อถึงกันได้ สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่ง และจัดเป็นมุมครัว built-in เคาน์เตอร์เตรียมอาหารและซิงค์ล้างจานได้เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณโซนด้านหลังบ้าน ใช้งานได้สะดวก เชื่อมต่อกับพื้นที่ซักล้างค่ะ ชั้น 2 เป็นฟังก์ชันของห้องนอน 2 ห้อง มีขนาดใกล้เคียงกันค่ะ แบ่งเป็นห้องด้านหน้าและด้านหลังบ้าน ห้อง 1 ตำแหน่งจะอยู่ทางด้านหลังบ้าน พื้นที่ใช้สอยภายในวางเตียงใหญ่ได้ถึง 5 ฟุตค่ะ และมีพื้นที่วางตู้เสื้อผ้า หรือชั้นเก็บของได้เพิ่มเติม ส่วนด้านหน้าบ้านเป็นห้องนอน 2 ขนาดพอดีสำหรับการอยู่อาศัย วางเตียงใหญ่ได้ 5 ฟุต มีพื้นที่สำหรับ built-in เช่นตู้เสื้อผ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนนครปฐมสระสี่มุม ทาวน์เฮ้าส์ทำเลดี ติดถนนใหญ่ เดินทางง่าย ตอบโจทย์การอยู่อาศัยทุกรูปแบบ ราคาเริ่มต้น 670,000 บาท พัฒนาโดยการเคหะแห่งชาติค่ะ สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม Call Center 1615 และ www.nha.co.th